ไปถือให้เป็นคนโตดูถูกผู้ใดส่งยิ้มให้นิดน้อยยามยามบ่ได้เป็นคนงามประจำของชาวบ้านวันให้บ้านงานมันก็มา
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดหนึ่งภาพล้านความหมายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อคืนนี้เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้องสำหรับบรรยากาศงาน meeting ค่ะพี่น้องเป็นนี่ละงานสังสรรค์เนาะพี่น้องเนาะของอ่าคณะสาวน้อยค่ะพี่น้องแต่สำหรับมื้อคืนนี้ก็ทำการแสดงถึงสาวน้อยลำเพลินโชว์และก็เพชรบ้านแพงเลยเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าสุดยอดอลังการมากๆแต่สำหรับเวทีนี้เหมือนจะเป็นเวทีของ ลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องแล้วนี่ล่ะนะคะแล้วนี่ล่ะ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนค่ะพี่น้องก็พากัน เดินห้างไปกันหลายเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ได้มีการจองโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะเป็นอารมณ์แบบเป็นโต๊ะจีนประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องแบบครบชุดเลย มีฮอดเด็กเสิร์ฟเนาะพี่น้องเนาะเด็กเสิร์ฟแต่ละคนนี่โอ้ยมีแต่ผู้หน้าตาดีๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะคือแบบ อ่าทางนั้นพ่อกานต์ชัยนี่นะคะคือแบบ โดนโดนเด็กเสิร์ฟตกเนาะพี่น้องเนาะจนได้มีการเอิ้นมานั่งโต๊ะนำพู้นละทางด้านพ่อกานต์ชัย เนาะพี่น้องเนาะคือแบบม่วนกรุบค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสุดยอดมีแต่ผู้ม่วนๆวันเถาะนะคะแล้วนี่ล่ะ หันมาเบิ่งในฝั่งของทางด้านน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะพี่น้อง นะอย่างที่แอดมินได้ขึ้นคลิปให้ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนได้เบิ่งกันเมื่อสักครู่นี้เป็นจั่งใดแน่หนึ่งภาพล้านความหมาย ในฝั่งของทางด้านน้องฮักแพงค่ะพี่น้อง หลังจากที่เนี่ยล่ะได้มีการให้ทิปนะคะสำหรับพี่ๆนะคะสำหรับ มื้อคืนนี้ก็มีการรับเชิญในฝั่งของโตเกียวมิวสิกมาค่ะพี่น้องแล้วน้องฮักแพงก็ได้มีการให้ทิปพี่ๆทุกคนเนาะพี่น้องเนาะที่นี่ละมา ร่วมทำการแสดงวันเถาะนะคะแล้วนี่ล่ะหลังจากที่ให้ทิปพี่ๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องน้องก็ได้มีการ ไปหาทางด้านพ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้องเนาะได้มีการไปทักทายพ่อกานต์ชัยประมาณนี้ล่ะ แล้วในฝั่งของพ่อกานต์ชัยได้มีการเว้าหยังบุค่ะพี่น้อง ไม่รู้ว่าพูดอะไรกับน้องฮักแพงแบบเสียงดนตรีนี่คือแบบ ดังแฮง แอดมินก็บ่ได้ยินคือกันว่าพ่อกานต์ชัยเลาเว้าหยังกับน้องฮักแพง แต่เป็นภาพที่เราได้เบิ่งแล้วเรารู้สึกอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพ่อกานต์ชัยในตอนนี้เราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าเพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้จัดการ ลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะนะคะสำหรับพ่อกานต์ชัยคือแบบ เต็มที่อย่างแน่นอนค่ะพี่น้องนะคะแล้วนี่ล่ะน้องฮักแพงก็เป็นศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะแล้วแบบได้เห็นภาพแบบนี้แอดมินมองว่าเป็นตาฮักแฮงรู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะน้องฮักแพงก็ได้มีการแบบเข้าไปทักทายพ่อกานต์ชัย นี่แหละค่ะพี่น้องได้มีการแบบบ่รู้คือกันว่าพูดอะไรกันนะคะแต่สำหรับพ่อกานต์ชัยเหมือนเพิ่นสิ สิเว้าเป็นแนวทางที่เป็นการบอกเป็นการสอนบ่ค่ะพี่น้องเป็นการบอกเป็นการสอนอะไรให้กับน้องฮักแพงอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะว่าประมาณว่า เอ่อทำดีแล้วลูกทำต่อไป เอฟ ซี แฟนคลับพากันคิดเห็นว่าจั่งใดแน่ค่ะพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะพี่น้องซึ่งเอิ้นว่าโดนๆเที่ยเราสิได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าอ่าก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องฮักแพงกับทางด้านอ่าพ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้องนะคะเอิ้นว่ากะ บ่ได้ไปงานนำกันวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับลำเพลินโชว์ก็ไปทำการแสดงหม้องหั้นการแสดงหม้องนี้พ่อกานต์ชัยตอนนั้นนี่เพิ่นอยู่ในช่วงของการ อ่าสิว่าจั่งใดล่ะเลาก็บ่ได้ไปกับหมอลำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แบบถ่ายคลิปของเลาไปนี่ล่ะนะคะก็คือแบบทั้งคู่ก็นานๆทีจะเจอกันครั้งค่ะพี่น้องแต่ว่านานๆทีเจอกันครั้งในที่นี้ก็คือแบบ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอา เอฟ ซี แฟนคลับคิดเห็นว่าจั่งใดแน่ค่ะพี่น้องสำหรับในฝั่งของทางด้านน้องฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าเป็นเด็กน้อยที่เอิ้นว่า รู้จักความค่ะพี่น้องรู้จักความเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ มื้อคืนนี้นะคะมื้อคืนนี้นี่ล่ะในฝั่งของโตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้องเนาะก็ได้รับเชิญนะคะมาทำการแสดงน้องฮักแพงก็รู้จักศิลปินหลายคนเลยก็ได้มีการเอาทิปให้หลายคนด้วยกันพี่ๆแดนเซอร์ นะพี่ๆศิลปินหลายคนด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะน้องฮักแพงก็รู้จักหลายคนนะก็ถือว่าเป็นมิตรภาพนะคือแบบเป็นมิตรภาพกับทุกคนจริงๆเนาะพี่น้องเนาะรวมถึงนี่ล่ะ แบบพ่อกานต์ชัยเรากำลังเต้นอยู่ค่ะพี่น้องเรากำลังม่วน นะคะแล้วอยู่ๆน้องฮักแพงก็เดินเข้ามาหาจั่งซี้แหมอารมณ์ประมาณแบบไปแซวพ่อเพิ่นประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องแล้วพ่อกานต์ชัยก็ เว้าหยังกับน้องฮักแพงก็บ่รู้คือกันนะคะแต่เป็นภาพที่ หลายๆคนได้เบิ่งได้เห็นแล้วก็รู้สึก รู้สึกว่ามันดีต่อใจเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่ามันดีต่อใจนี่แหละค่ะพี่น้องหลังจากนี้ล่ะหลังจากที่ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะหลังจากที่ เปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะแฮ่งสิได้พ้อกันดูค่ะพี่น้องหลังจากนี้เพราะว่าพ่อกานต์ชัยนี่เพิ่นก็สิเป็นผู้จัดการลำเพลินโชว์แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิแบบนี่ล่ะได้ได้เห็นกันอยู่ทุกมื้อนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะยกเว้นแต่พ่อกานต์ชัยเลาสิมีงานวันเถาะก็ต้องมารอเบิ่งกันโอ้ค่ะพี่น้องลำเพลินโชว์ในปีสิฮอดนี้ไม่ธรรมดาบอกเลยคิวการคิวงานนี่คือแบบติดต่อมารัวๆค่ะพี่น้องเนี่ยสมกับที่ เพิ่นได้มีการเอาศิลปินเข้ามาเสริมทัพเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าแต่ละคนนี่หลังจากที่ได้เข้ามาเสริมทัพค่ะพี่น้องงานนี่แบบไหลเข้ามารัวๆเนาะพี่น้องเนาะถึงแม้ว่าสิเป็นอ่าฤดูกาลที่สองของลำเพลินโชว์นะแต่เรียกได้ว่าคิวการคิวงานก็บ่แพ้วงใหญ่เด้ค่ะพี่น้องนะคะบ่แพ้วงที่แบบเพิ่นเปิดมาแต่โดนๆเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ถือว่าสุดยอดเรียกได้ว่ามีแต่ศิลปินที่อายุน้อยนะคะอายุน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ความสามารถหลากหลายนะคะก็ถือว่าไม่ธรรมดาลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะลำเพลินโชว์นะคะสิเป็นจั่งใดก็มารอเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะที่ได้ว่าสุดยอดมากๆในปีนี้ทางด้านพระเอกวัดศิวดลค่ะพี่น้องนะคะเป็นศิลปินผู้นำทีมงานเนาะพี่น้องเนาะสิพาน้องๆนะคะปังๆไปหน้าอย่างแน่นอนและนี่ล่ะได้แบบผู้จัดการพ่อกานต์ชัยเข้ามาอีกจั่งซี้แหมแฮ่งสิปังไปหน้าคักกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอามาเว้าถึงเรื่องน้องฮักแพงจักหน่อยซะก่อนนะคะพี่น้องเรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่อายุน้อยอุ๊ยวันนี้ว่ากันว่าวันเกิดน้องบ่ค่ะพี่น้องวันนี้วันเกิดของน้องบ่วันที่ยี่สิบกันยายนเนาะพี่น้องเนาะน้องอายุครบสิบแปดปีค่ะพี่น้องมื้อนี้พอดีนะมื้อนี้พอดีเลยค่ะอ่านี่ล่ะขอให้น้องดังๆปังๆแบบนี้ไปเรื่อยๆวันทอขอให้มีแต่คนฮักคนหอมเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้มีอุปสรรคหยังเข้ามาอีกแล้วหลังจากนี้ขอให้น้องมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะนะนี่แหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่มากความสามารถเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็เอิ้นว่าอนาคตนี่บ่ธรรมดาอย่างแน่นอนวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะก็นั่นแหละค่ะพี่น้องก็ตามนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเอาค่ะว่าสวัสดีค่ะ